ปลาแซลมอนเฮ็ดหยังกินพี่น้อง ต้มยำน้ำใสปลาแซลมอน เครื่องใส่ไข่มดแดงใส่แม่มดแดงพร้อมเด้อจ้ะ น้ำกำลังจะเดือด ใบกะเพรา ข่ากระชาย มะเขือเทศ ตะไคร้ มะนาวเตรียมพร้อม น้ำเดือดแล้วจ้า ไข่มดแดงแม่มดแดงเอาลงไป เครื่องเทศเอาลงไป ข่าตะไคร้เอาลงไป แล้วปลาแซลมอนลงไปจ้า
ว่ามันก็กวด
โอ้เบิดสี่ขวด
แซลมอนลงไปจ้า
เดียวแล้วครับ
เรื่องเดียวเดียว
ปิดฝาไว้จ้า
เดี๋ยวให้ง่ายหลาย
แตงแตงไปเอาลงเนี่ยใส่น้ำปลาบางอย่าง
เดี๋ยว
สอง
เอามาให้แล้ว
กินฮอดมื้อเช้าพี่น้อง ป๊า
กระเป๋าคิ้ว
ฟดบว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 ดแล้วเด้อจ้าเกือบเต็มหม้อ
ร้อย
ใบกะเพราลงไปจ้า เมนูนี้ อาหารญี่ปุ่นคือปลาแซลมอน ลาวคือไข่มดแดงนะคะ แล้วก็เครื่องต้มยำน้ำใสคือของไทย สามสัญชาติผสมกันนะคะ รับรองอร่อยซดแล้วมีแฮงยาวยาวค่ะ
หมูหาสิบโลก็แม่นน้อยได้หัวบ่แม่น
ตักตักจ้ะตัก
ง่ายแหล้ว
แล้วก็ว่าจะเอาไว้อันแบบ ตุ๋นคักๆอะนะ ตุ๋นเฮ็ดพะโล้ได้หรือว่าสิย่างก็ได้
ใส่ตู้ไปโลด
โอ้โหร้อน ถือ ตักสองถ้วยจ้ะ ลูกหลาน เดี๋ยวมันสิตำมือกัน นำผู้เรียนมนต์ก็มี
โอ้เรื่องกินอยู่บ้านเพิ่นสุดยอดแล้วเลยเราเบียร์
โอ้ โอ้หม้อไหล ป๊า เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง อืม ดอกกระเจียว ยอดข่าอ่อน แจ่วบักพริกดิบ สุดยอดบ่บาดนี้ ข้าวเหนียว